อัปเดตสถานการณ์บ้านท่าแคน เมืองหินบูน แขวงคำม่วน หลังจากน้ำแห้งน้ำลดแล้ว สภาพถนนหนทางหรือว่าหม่องเฮือนหม่องซานกะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย คือน้ำถ้วมเบิดเลยเด้นี่พี่น้องนี่ ตามที่ข่อยอัปเดตหรือถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่น้ำถ้วมเบิดเลย พุ้นเด้ อันนั้นก็ FC ข่อยนะ เอิ้นทักทายถามข่าวเป็นธรรมดา เป็นไดสบายดีเนาะ ตั้งแต่น้ำท่วมบ่ได้เจอกันเลย เจ้าบ่ ท้องใหญ่ขึ้น <laughs> ดนบ่ได้เห็นท้องใหญ่ขึ้น นี่สวนกล้วยสวนอ้อย ไอ้แม่อุ้ยไอ้มวยเฮากะยังงามคือเก่าพี่น้องเอ้ย สภาพถนนหนทางกะอยากจื้นอยากเจือก หลังจากน้ำแห้งแล้ว อันนี้ก็วัดศรีสะอาดโพธิ์ไชยเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ ทางหลังวัดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ อันนี้ทางหลังวัด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าวัด หลังจากน้ำแห้งแล้วสิเป็นจั่งใด อันนั้นก็น้องซามเพิ่นมาวัดเนาะ เฮาสิเข้าไปเบิ่งน้อง สิเข้าไปอัปเดตภายในวัดให้พี่ให้น้อง มื้อนี้วันศีลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันศีลวันพร 15 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 สิขึ้น สิไปแฮมแล้วเด้ มื้อนี้ มื้ออื่นก็แฮมค่ำหนึ่งแล้ว <coughs> อันนี้ภายในวัดศรีสะอาดโพธิ์ไชย บ้านท่าแคน เมืองหินบูน แขวงคำม่วนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่ ทางพุ้นก็ฮ้านค้าอันยาอ้ายสีทาแก้วดวงตาคนหล่อ ยืนหล่อๆ อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสิไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง มื้อนี้อ้ายน้องญิงลาว ชาวหนุ่มญิงลาว อ้ายน้องบ้านเมืองเฮาก็มาวัดอย่างหลวงหลาย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศีล ป้า กำลังสันข้าวนะ ฮัลโหล สบายดี ป้า สบายดีกันเนาะ ป้า ยังเอื้อยงอนนี่บ่ตอบเลยนะ FC ข่อยนะ จะได้เสีย สบายดีกันทุกคนบ่ อ้ายน้องเฮาทั้งสามหมู่บ้านเนาะ อ๋อ บ่สามหมู่บ้านแล้วนะ มีแต่สองหมู่บ้าน อ๋อ ทางนั้นก็แถวคุ้มเฮานะ ทางนั้นนะ นางกิ๊กก็มี กับแม่ป้า มื้อนี้กินได้ข้าววัดอยู่ดีมีแฮงเนาะ แข็งแฮง แข็งแฮง โอ้ย แม่อุ้ยข่อย อันนี้ก็วัดศรีสะอาดโพธิ์ไซบ้านท่าแคนเมืองหินบูนแขวงคำม่วนหลังจากน้ำแห้งแล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ยังแห้งบ่คักได้นี่การสัญจรไปมาก็ยังลำบากอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าวัด มาวัดเขาเจ้าก็ยังนั่งฮะ เดี๋ยวเขาเจ้าคือมีตู้นี่ตู้ไผ่เนาะ อ๋อตู้ห้านค้ามาฝากไว้คิดว่าตู้ <laughs> มีคนมาบริจาควัดเฮาซะดอก <laughs> เอาเขามาฝากไว้ทางานกันเนี่ยพ่อเฮานะ ประจำบ้าน ท่าแคนเฮา อันนี้กะ ตู้แช่นี่บ่แม่นตู้บริจาคเนาะพี่น้องนะตู้ <laughs> ห้านค้าของเฮียพรนภาเพิ่นเอามาฝากไว้ ทางนี้กะจัวน้อยเฮาจัวนำเฮา ขออนุญาตบาดเข้าถามเด้ออันบวชได้จักทิศละเนาะ
บวชได้อัน เดือนนึงละ
โอ้เก่งหลายเป็นอะไรจิตใจสงบ
สงบสงบ
ชอบมากมักอยู่นะ
ชอบมาก
โอ้ดี เอาตอบความจริง ชอบนะชอบก็เฮ็ดจะก็บวชไปเรื่อยๆต่อไปก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ประจำวัดเฮาเด้ อันนี้ก็จัวน้อยจัวนำเฮานะเพิ่นบวชได้เดือนหนึงแล้ว โอ้มีคุณหมอ
เอาเขา
หมอมาเบิ่งจัวจัวเจ็บท้อง
ไอ้ยะ
ไม่
บ่เป็นหยังหมอประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเอิ้นใช่เอิ้นหาก็แบบอันนั้นกันแบบไอ้ไผเป็นอย่างฉุกเฉินก็คือหมอประจำบ้าน เพิ่นก็มาแก้ปัญหาได้พอ แก้ปัญหาได้พอบางครั้งบางคราเนาะ จัวบ่เจ็บท้องว่าซั่นหมอเลยมาแบบกระทันหัน ฮัลโหลสบายดี อันนี้ก็หลานไผ่ข่อยมาแต่เมืองแมด จัวน้อยเจ็บเหรอจัวผู้เก่าอีกแล้ว
ข่อยแล้วว่าจะไปละแขก
บ่ได้ไปโทรเยี่ยมเพิ่น
หลานไผ่
หลานไผ่หันหน้าเนี่ยแม่ผู้งามมานะว้าเพิ่นเวิ้นอยู่กระดอกกระเดียนะ แม่โอ้กินข้าววัดเลยงามข่อยบ่เห็นชุเจ้าได้นี่คันบ่มาข้างนี่นะ จัวเดี่ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่สำบายอีกแล้ว
บ่แม่น
จัวใด จัวด่างโอ้ยเนาะด่างกับเดี่ยวมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ข่อยอยู่มุมนู่นนะมื้อบัดนี้ข่อยกลับมามุมนี่แล้วก็มีแต่ไอ้น้องอันเด้ FC ข่อยนะ ยายมวย จ๋า ไปทางใดก็มีแต่ FC โอ้ อันนี้ก็คุณแม่ข่อยมาแต่บ้านคอนแก้วพุ้นได้ งามงาม ยังงามคือเก่าเลย FC บ้านคอนแก้วเฮา กินข้าวแล้วกันนบกะไหว้นะ ข้าวพระเด้ กินแล้วได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> มีอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นบอกว่า เอ้า ข้าวพระได้ขึ้นสวรรค์ แสดงว่าหมากินก็ขึ้นสวรรค์ทุกตัวแล้ววะ <laughs> เอา โอเคเด้อ ขอบมกขอบใจนำอ้ายนำน้องเบิดทุกผู้ทุกคน <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิมาอัปเดตสถานการณ์หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่แม่นหน้าวัดเนาะ ศรีสะอาดโพไซ ที่ดอกคูณเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย นี่ ขออนุญาตนะคะ สภาพหน้าวัดก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมก็ยังทันได้วิดได้พ้อยปานใดเนาะ อันนี้ก็อ้ายน้องเฮาเพิ่นก็มาวัดมาจังหันวันเพล เพิ่นก็ลงมาล้างถ้วยล้างจานอยู่นี่ สนามเฮือพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำท่วมแล้วก็การสัญจรไปมาก็ต้องใช้ทางเฮือเบิดบ้านข่อยนะ ฝั่งทางพู้นกับบ้านนาโพ เมืองหินบูน แขวงคำม่วนเฮาพี่น้องเอ้ย ฝั่งทางนี้กะ นี่ วัดศรีสะอาดโพไซที่ดอกคูณเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง น้ำท่วม ตอนนั้นก็ท่วมจนว่าเคิ่งพี่ละนะ เคิ่งประตูเลย ตอนที่ข่อยถ่ายให้สู่เจ้าเบิ่งนะ ตอนนี้ก็ถือว่าลดลงแล้ว ลดลงหลายแล้ว ไปแล้วก็ไปเลยเด้อน้ำเอ้ย โอเคจ้า อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งประมาณนี้ เดี๋ยวสิอัปเดตตามหมู่บ้านตามหยังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเป็นจะใดสภาพหลังจากน้ำแห้งแล้ว ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า